ตื่นมาสภาพน่าจะเยินนิดนึงนะคะทุกคน นี่อีช้อยกูได้ข่าวมาว่า เขาติดต่อไปไว้สองคน ถ้าคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติไม่มา ก็จะต้องมีอีกคนหนึ่งที่เคยเป็นรัฐมนตรีคลังอะมา เพราะว่าอันนี้เป็นโควต้าคนนอกนะ เป็นโควต้าคนนอกไม่ใช่โควต้าของพรรคการเมือง นะ เพราะว่าพรรคการเมืองที่ไปร่วมรัฐบาลน่ะโอ้ยสติปัญญาความรู้ความสามารถ สติปัญญาความรู้ความสามารถ ก็ไม่รู้ว่า จะฉลาดพอจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจไหมเนี่ยมึงเข้าใจไหมช้อยนั่นแหละทีนี้เขาก็เลยไปติดต่อคนนอกไว้คนนอกสองคนไม่รู้ว่าเขาจะรับปากมาหรือเปล่านะสิ แล้วล่าสุดได้ข่าวมาว่าว่าที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย มีกระหินมาแล้ว ไม่รู้ว่านั่งฟังดร.มัลลิกาทุกวันหรือเปล่านะวันก่อนดร.มัลลิกาบอกว่า รัฐบาลใหม่ไม่ต้องทำอะไรมากหรอกมาถึงก็ลอกนโยบายพลเอกประยุทธ์เกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจคนละครึ่งคนละตอนคนละวรรคคนละเวรน่ะเอาออกมาให้หมดภายใน3 เดือน4 เดือนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วมึงไม่ต้องคิดอะไรเยอะเท่านั้นแหละปรากฏว่าว่าที่นายกรัฐมนตรีปล่อยช็อตเด็ดออกมาแล้ว ปล่อยช็อตเด็ดออกมาแล้วบอกว่าล่าสุดเนี่ย จะเอาโครงการคนละครึ่งมากระตุ้นแม่ค้าอีช้อยแล้วเวลามึงได้คนละครึ่งมาเดี๋ยวกูจะเข้าโครงการคนละครึ่งนะแล้วมึงก็ซื้อลิปมึงจ่ายครึ่งนึงมึงจ่ายครึ่งนึงมึงจ่ายครึ่งนึงรัฐบาลจ่ายครึ่งนึงแล้วมึงซื้อลิปซื้อสบู่กูนะ กูจะเข้าได้หรือเปล่าว่าโครงการเนี่ยฮะไอ้คนละครึ่งกูจะเข้าได้ไหมแล้วร้านดร.มัลลิกาจะเข้าได้ไหมกูต้องลงทะเบียนยังไงกูก็ไม่เคยเป็นกูก็ไม่เคยซะด้วยสิเอ๊ะกูต้องโทรถามพลเอกประยุทธ์หน่อยแล้วอะ สารวัตรแสบสารวัตรแสบว2ว8ต่อสารวัตรแสบเอาโทรศัพท์ต่อสายหาอดีตนายกรัฐมนตรีที่ทำโครงการคนละครึ่งให้หน่อย28 28กลับเรียนถามว่าไอ้คนละครึ่งนี่ร้านค้าจะเข้าโครงการได้ยังไงนะกูจำไม่ได้ละถามท่านให้หน่อยถามเสร็จแล้วเดี๋ยววอมาแจ้งด้วยนะว่าเราว่าไงนะว่าลงทะเบียนยังไงอยากรู้ว่าลงทะเบียนยังไงแค่นั้นแหละโอเค28โอเคเดี๋ยวกูถามก่อนว่าร้านค้าดร.มัลลิกากูจะต้องลงทะเบียนยังไงพวกมึงอีเจ้าของร้านค้าทั้งหลายมึงเตรียมตัวลงทะเบียนเลยไอ้คนละครึ่งคนละตอนเนี่ย28นะ28เมื่อก่อนไอ้เราก็ไม่เคยเป็นแม่ค้าซะด้วยสิไอ้ตอนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์สมัยนู้นฉันเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีพาณิชย์แล้วก็รัฐมนตรีจุรินทร์พาณิชย์ตอนนั้นพวกเราก็ทำโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการไปร่วมมือกับกระทรวงการคลังแล้วก็ให้ธนาคารของรัฐประมาณ7ธนาคารเนี่ยนะมาค้ำประกันหนี้กับประชาให้บยส.เนี่ยมาค้ำประกันหนี้จากนั้นให้ธนาคารของรัฐ7ธนาคารรวมก้อนกันมาธนาคารละ 1,000 2,000 ล้านได้ประมาณ เกือบหมื่นล้าน ประมาณ 7,000 ล้านเป็นเงินของธนาคารนะแล้วก็ให้เขาเนี่ยไปปล่อยกู้ให้กับคนที่ทำธุรกิจ SME กระทรวงพาณิชย์ทำโครงการนี้นะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่โครงการใครที่อยากจะเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์อยู่ พี่ตุ๋มอะจตุพรบุรุษพัฒน์อะถ้ายังอยากจะเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์อยู่และเห็นวิ่งเต้นเส้นสายกันอยู่เนี่ยถ้าพี่ตุ๋มยังจะอยู่พี่ตุ๋มจงไปเอานโยบายเก่าของจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นโยบายเก่าของพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปเอามาเลย อยากรู้ถามปลัด อยากรู้ถามปลัดคนนี้แหละเมื่อก่อนเป็นอธิบดีไปถามปลัดว่าโครงการอะไรที่ประสบความสำเร็จของกระทรวงพาณิชย์ตอนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เสร็จแล้วแม่งลอกเลยนะพี่ตุ๋มนะจตุพรบุรุษพัฒน์จงฟัง คุณจตุพรบุรุษพัฒน์ถ้าเกิดยังอยากจะเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์อยู่ได้ข่าวว่าเขาจะส่งชื่อนะคุณอยากจะอยู่ต่อใช่ไหมล่ะถ้าอยากอยู่ต่อไปเลยนะไปเลยนะตุ๋มนะ แล้วปลัดกระทรวงพาณิชย์คนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนกับนายกรัฐมนตรีซะด้วยสิอะไรนะปลัดกระทรวงพาณิชย์คนนี้ปรากฏว่าเป็นเพื่อนกับนายกเสี่ยหนูนะสิโอ้ยกูเป็นปลัดยาวเลยทีนี้ที่มึงโอ้เป็นปลัดยาวยาวกว่า4 เดือนก็ปลัดกระทรวงพาณิชย์กูนี่แหละ สวัสดีสวัสดีทุกคนปรบมือต้อนรับปลัดกระทรวงพาณิชย์เพื่อนเสี่ยหนูหน่อยเขาก็เป็นคนดีแหละปลัดอะเป็นคนดีเป็นคนขยันคนหนึ่ง นะต่อไปสวอตสีที่5นะคะสีที่5สีที่5เป็นสีนี้นะคะมันจะแดงออกมาหน่อยสี5เป็นสีแดงสีที่5นี่คือพูดตรงๆเลยนะสีที่5คือเป็นสีที่ประกาศให้โลกรู้ว่ากูมีผัวแล้ว สีที่5นะเป็นสีประกาศให้โลกรู้ว่าฉันมีผัวแล้วสวยๆอย่างนี้จะเหลือเหรออะไรอย่างเงี้ย สีที่5นะคะสวยๆอย่างนี้จะเหลือเหรอไม่เหลือหรอก และสีที่5อ่ะเสียตัวแล้วค่ะ Who care ค่ะ เสียตัวแล้วค่ะ แดงแบบช้ำๆเป็นแดงแบบช้ำๆแดงแบบไม่ช้ำเลือดช้ำหนองแดงแบบสดๆแดงแบบมีผัวหล่อและรวยมากแดงแบบว่าโอเคแบบพอดี ผ่านการมีสามีและครอบครัวดูดีมากเป็นสีแดงแบบประกาศให้โลกรู้ว่าฉันสวยๆสวยๆอย่างฉันไม่เหลือหรอกค่ะมีผัวแล้ว เอาให้ชัดไปเลยสีที่5นะ จบนะเจ๊นะไอช้อย ใครมีผัวแล้วไปซื้อสีที่5โอเค สีร้อนแรง แวว ก่อนไปขอหนึ่งคอนเทนต์คอนเทนต์ง่ายๆเลยนะอีจอยกูจะบอกมึงให้นะอันนี้กูจะบอกมึงเลยนะจอยใจเย็นๆคอนเทนต์แรก ฉันจะบอกให้นะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ชื่ออนุทิน อ้าวรู้แล้วเหรอ อ้าวอ๋อกูนึกว่ายังไม่รู้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ชื่ออนุทิน เรื่องที่หนึ่งนายกคนใหม่ชื่ออนุทินเรื่องที่สองได้ข่าวว่าวันนี้หรืออะไรก็ไม่รู้อะ จะต้องมีการ นำชื่อขึ้นทูลเกล้าแล้วถ้าทูลเกล้าแล้วก็โปรดเกล้าเสร็จก็เป็นนายกรัฐมนตรีเสร็จก็ไปจัดครม.พอจัดครม.ปุ๊บก็เอาคณะรัฐมนตรีนะคะตอนนี้ชื่อกำลังเช็คประวัติกันใหญ่ว่าใครมีประวัติดีไม่ดีใครมีประวัติเสียหายใครมีประวัติไม่ดีใครมีประวัติที่เอาไปแต่งตั้งไม่ได้เอาชื่อไปทูลเกล้าไม่ได้อย่างเงี้ยเขาจะคัดชื่อออกเพราะฉะนั้นไอ้ที่ปล่อยโผมาตอนนี้คือเป็นโผอยากจะเป็นมันจะมีโผที่เป็นได้โผอยากจะเป็นนะคะแล้วก็ เวลาเขาส่งชื่อขึ้นประกวดเขาจะต้องส่งชื่อถ้ามึงไม่ได้เป็นมึงเอาน้องมึงมาได้ไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ย มึงเอาประวัติมา2คนในตำแหน่งนี้เอาประวัติมา2คนอะไรประมาณเนี้ย จากนั้นปุ๊บแบตก็จะหมดไหมคะเอ้ย คือจากนั้นปุ๊บเนี่ยเธอเข้าใจป่ะหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยพอส่งชื่ออะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นครม.ก็จะไปประกาศนโยบายตอนนี้เขากำลังใส่นโยบายกันอยู่ตอนนี้กำลังลอกนโยบายพลเอกประยุทธ์อยู่ลอกแม่งมาทั้งดุ้นเลยลอกนโยบายปึ้ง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 พอลอกนโยบายเสร็จ เขาก็จะเอานโยบายนั้นไปประกาศต่อรัฐสภา นะคะ ไอ้เรื่องนโยบายกัญชงกัญชากูว่าไม่น่ามีละไม่น่ามีถ้าเกิดมีนโยบายกัญชาชิบหายเลยเข้ามาก็โดนด่าเลยล่ะนโยบายกัญชาไม่น่าจะมีนโยบายเขากระโดงไม่น่าจะมีแต่น่าจะมีนโยบายอันพายอ่ะหลังจากนั้นปุ๊บก็เขาก็จะต้องประกาศกระตุ้นเศรษฐกิจปึ้ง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 นะหลังจากนั้นปุ๊บก็อาจจะต้องมีการยกเลิก MOU ปี 4344 โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่กลาโหมคนใหม่ได้ค่ะว่า บ้านป่ารอยต่อเขาส่งประกวดกูไม่รู้ว่าคุณลุงบ้านป่ารอยต่อจะมาเป็นเองหรือว่าจะเอานะคะคุณอาที่อยู่บ้านป่ารอยต่อมาเป็น มีชื่อพลเอกประวิตรแล้วก็มีชื่อพลเอกบิ๊กนัทพลเอกนัท สองคนนี้ไม่รู้ใครได้เป็นโอเคนะคะจำนั้นจากนั้นกระทรวงการคลังกำลัง คุยกันอยู่3คน 3คนเนี่ยเท่าที่ฉันทราบนะเขาไปคุยขออดีตผู้ว่าแบงค์ชาติ วีระไทยคนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือเศรษฐพุทธถ้าเศรษฐพุทธไม่มาก็เป็นวีระไทยถ้าวีระไทยไม่มาก็คงจะเป็นกรจาติกวณิชเพราะว่ากรกับคุณอนุทินเนี่ยเขาสนิทกันเขากินเหล้าด้วยกันเขากินเหล้าร้องเพลงด้วยกันนะสองคนเนี่ย ตามนั้นแหละ คือเป็นโควต้าคนนอกนะนอกจากนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยกระทรวงเกษตรกระทรวงศึกษาอะไรพวกนี้ก็น่าจะอยู่ในมือของพวกพรรคกล้าธรรม นะคะค้ำจุนโลก <laughs> นอกจากนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีพรรคประชาธิปัตย์มีไปโหวตอีกประมาณ5คน5คนนั้นได้ตำแหน่ง1รัฐมนตรีแล้วก็ขิงเอกนัฏเนี่ยได้เป็นรัฐมนตรีต่อไม่รู้กระทรวงไหน เพราะว่าเขาเอาเสียงจากพรรครวมไทยสร้างชาติไปช่วยไง นอกจากนั้นแล้วก็จะมีอันอื่นเยอะแยะแต่ไปแตกอะตามนั้น จับตามองดีๆจับตามองดีๆ จับตามองดีๆแหละ ฉันว่าพรรคไอ้อะไรนะนั่นน่ะน่าจะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะไอ้คนนั้นน่ะชื่ออะไรนะ ไอ้ที่ ไปจับมือคนแรกมีสสอยู่คนเดียวก็คือตัวเองอะชื่ออะไรนะกันวีสืบแสงเนี่ยน่าจะได้ตำแหน่งน่าจะไปเป็นรัฐมนตรีช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะ คิดว่านะคิดว่าแล้วนอกนั้นก็พวกแบบอดีตรองประธานสภามาเป็นรัฐมนตรีหมดเลย โอเคนะคะ ตามนั้นแหละแล้วก็รัฐมนตรีท่องเที่ยวและการกีฬาก็อยู่ในสังกัดภูมิใจไทย โอเคอีช้อยกูไล่เหมือนกูเป็นนายกเลยว่ะแล้วที่กูไล่นี่และดร.มัลลิกาไล่ชื่อนี่แม่งเป๊ะหมดเลยนะ โอเคนะตามนั้นแหละเพราะฉะนั้นใครจะไปท่องเที่ยวและการกีฬาก็อยู่กับภูมิใจไทยอะนะ แล้วก็จากนั้นปุ๊บเนี่ย ไอ้พวกกุ๊กไก่มันไม่ยอมมาเป็นแต่ตอนนี้มันมีคนในกุ๊กไก่อยากจะเป็นแต่ว่า ไม่เป็นมันบอกว่า เพื่อที่จะกดดันให้คุณอนุทินเนี่ยยุบสภาให้ได้ภายใน4 เดือนเพราะฉะนั้นไม่เป็นดีกว่าเพราะเป็นแล้วปุ๊บเดี๋ยวไปชินกับอำนาจเดี๋ยวจะไม่ยอมยุบสภากันอีกมันก็เลยไม่เป็นทีนี้พอไม่เป็นเนี่ยตำแหน่งมันเหลือพอตำแหน่งเหลือปุ๊บเนี่ยเธอเข้าใจไหมอีช้อยพอตำแหน่งเหลือปุ๊บเนี่ยโอ้ยมัน ไม่ต้องแย่งชามข้าวกันไง ตำแหน่งมันเหลือแล้วรัฐบาลชุดนี้มันเป็นรัฐบาลที่พอดีจังหวะดีมากเลยทำไมล่ะเอาวันที่1 ตุลางบประมาณแผ่นดินที่อนุมัติในสภาปี 2569 ใช้วันที่1 ตุลาคมนี้แล้วนะคะ พอไปถึงปุ๊บยังไม่ทันอะไรเลยกำลังยังไม่ทันขี้ไม่ทันตดเลยกดปุ่มปล่อยเงินให้กับประชาชนแล้วอ่ะ มันก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไวมากปลายปีนี้ ดร.มัลลิกาอยากเป็นรัฐมนตรีไหมไม่ค่ะทำไมคะเป็นแม่ค้าดีที่สุดค่ะแล้วเป็นแม่ดร.มัลลิกาเป็นแม่ค้ารายได้ดีกว่าการเป็นรัฐมนตรีอีกค่ะ <laughs> โอเคนะคะเป็นรัฐมนตรีนี่คือต้องเสียสละอย่างมากเลยค่ะต้องเสียสละยังไงต้องเสียสละรายได้ส่วนตัวนะสิออกไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะมันก็คือพูดตรงๆนะเป็นรัฐมนตรีเงินเดือน100,000อ่ะเป็นรัฐมนตรีเงินเดือนแสนกว่า100,000เองมึงแล้วกูนั่งอยู่ที่นี่วันหนึ่งกูก็ได้แล้วแสนอ่ะ ใครจะไปรอเป็นปีเป็นนึกออกใช่ไหมฉันไม่ได้อยากเป็นหรอกรัฐมนตรีทำไมเป็นมาหมดแล้วเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีมา 2-3 กระทรวงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้อยากเป็นแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าอย่างนี้เธอฟังนะแล้วทีนี้เนี่ย รัฐบาลนี้มันเป็นรัฐบาลฝ่ายการเมือง ไม่ใช่รัฐบาลที่มาจากการปฏิวัติอะนะคะเพราะฉะนั้นการจะช็อปคนไปเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเขาจะต้องช็อปจากในบ่อการเมืองของเขาเข้าใจยังการเมืองก็คือคนที่มาจากประชาชนเพราะฉะนั้นเราจะไปบูลลี่เขาไม่ได้หรอกคนนั้นดีคนนั้นไม่ดีอะไรเงี้ยก็ประชาชนเลือกมาโอเคนะคะตามนั้นแหละแต่ไอคนที่ ขึ้นเครื่องบินไปแล้วก็วน8 รอบนะแล้วก็ลงที่ดูไบเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ออกจากดูไบไปประเทศมอนตาเลโกแล้ว ทำไมล่ะ ไม่กลับมาแล้วล่ะ ไม่กลับมาแล้วประกาศให้เพื่อควายทราบประกาศเพื่อควายทราบเพื่อควายทราบเพื่อควายทราบแล้วเปลี่ยนว2ว8ว2เพื่อควายทราบแล้วเปลี่ยนหัวหน้าคอกมึงไปแล้วไม่กลับมาแล้วล่ะ โอ้กูก็บอกแหละกูเห็นไหมกูบอกมึงแล้ว เขาทิ้งมึงแน่ๆเห็นไหมเขาทิ้งมึงอ่ะเขาก็ทิ้งเขาถีบหัวเรือส่งมึงไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วกูบอกแล้วอย่าไปคบคนบ้า อย่าคบคนบ้าอย่าไปว่าคนเมากูบอกแล้วมึงแล้วเห็นไหม อย่าปล่อยให้คนบ้านำขบวน เออไม่งั้นจะคว่ำได้ง่ายๆอ่ะเข้าใจใช่ไหม อย่าคบคนบ้าอย่าไปว่าคนเมาสองอย่างนี้เนี่ย นะให้ยึดเป็นสารตะไว้อ่ะจบโอเคนะ เลือกตั้งครั้งหน้าอีก6 เดือนอีก6 เดือน7 เดือนเลือกตั้งครั้งหน้าก็ มึงก็หา หัวหน้าพรรคคนใหม่ทำไมล่ะอู้อีตุ้งติ้งนี่เป็นไม่ได้แล้วไงเออ ไม่ได้แล้วตัวพ่อตัวลูกเป็นไม่ได้แล้วหาหัวหน้าพรรคคนใหม่มาขาย อ๋อพรรคใหม่มึงพรรคใหม่มึงได้ข่าวว่าสสตอนนี้ไอคนที่กำลังจะอยู่กับมึงตอนนี้เหลือ30คนที่เหลือแม่งไปหมดแล้วที่เหลือไปกับเสี่ยหนูหมดแล้วเออเสี่ยหนูเอาไปหมดแล้วไปทั้งบางเลยอ่ะเออ15จังหวัดทางแถบอีสานเนี่ย ตะเข็บชายแดนกัมพูชาไปทั้งบางเลยไปทั้ง15จังหวัดเลยเหลืออีกนิดคือโคราชโคราชไปแน่โคราชไปแน่ไปทั้งบาง โอเคนะกูเตือนพวกมึงก่อนไปทั้งบางได้ข่าวว่ามึงจะเอาโอ๊กมาเป็นหัวหน้าพรรคอ๋อ โอ๊กอะนะเออได้ เอาโอ๊กตอนนี้เหลือไม่เหลือตัวละคร ไม่เหลือตัวละครลับตัวละครลับไม่เหลือตัวละครลับเลย ไม่เหลือตัวละครลับเลยไม่เป็นไรมีเวลาคิดอีกตั้ง6 เดือนเดี๋ยวไปปั้นโอ๊กกันเอาโอ๊กมาปัดฝุ่นดิเอาโอ๊กมาปัดฝุ่นเออเหลือคนเดียวโอ๊ก แต่ถ้าเกิดโอ๊กไม่ทันเนี่ยนู่นเลยไปนู่นเลยไปไหนอะลูกเขยไงลูกเขยว่างงานอยู่ลูกเขยอะ ลูกเขยเอา น้องเขยเราก็เล่นมาแล้วตั้งคนสองคนเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเขยยังไม่ได้เล่นเอาลูกเขยมาเลยลูกเขยลูกเขยกับลูกไผ่ลูกเขยกับลูกไผ่เลือกเลยจะเอาลูกเขยหรือลูกไผ่เออลูกเขยว่างงานอยู่บริษัทดิจิตอลดิจิตอลอะไรก็ปรากฏว่านโยบายไม่พลาน เออก็ต้องเอาลูกเขยมาเล่นแหละเออเพื่อจะได้ไปผลักดันคาสิโนผลักดันบริษัทดิจิตอลฮับดิจิตอลดิจิตอลอะไรเงี้ยแล้วก็ไปผลักดันไอ้อะไรนะไปผลักดันไอ้ ก๊าซธรรมชาติใต้ทะเลให้กับอิงฮุนเซนแบ่งคนละครึ่ง50-50อ่ะไม่มีใครฟังมึงหรอกนอกจากลูกเขยอ่ะเอาลูกเขยแหละว่างงานอยู่ลูกเขยก็ซ้อมเดินแล้วนะพรมแดงจำได้ไหมลูกเขยเนี่ยซ้อมเดินแล้วเดินพรมแดงที่มาเลเซียไง เออ ไปเยือนมาเลเซีย แล้วก็ไปกับพระท่านอดีตนายกคนเตี้ยๆ ไปเยือนมาเลเซียปรากฏพกผัวไปด้วยแล้วปรากฏพอลงผัวรู้คิวมากเดินเส้นลายเดินเส้นตรงกลางเลยค่ะซ้อมเดินมาแล้วเดินเส้นตรงกลางสง่าผ่าเผยสูงงาสูงสง่าเป็นราศีเลยราคีไม่จับไม่มัวไม่มองเลยเดินเส้นตรงกลางส่วนอีตัวนายกตัวจริงแม่งเดินตกขอบพรมแดงไปเลยเหมือนแบบถือกระเช้ามาส่งเอาคุณผู้ชายอ่ะโอ้ยนะจบเลยค่ะโอเคขอบคุณทุกคนนะคะอย่าลืมซื้อลิปสติกนะพวกเธออีช้อยกูจะไปเดี๋ยวไปธุระก่อนไปธุระก่อนอย่าลืมซื้อลิปติกลิปติกอย่าลืมซื้อลิปติกนะลิปติกนะอ่ะสีที่1ถึงสีที่6ซื้อ5สีแถม1สีแล้วก็แถมลิปติ้นอีกอันหนึ่งอาจัดไปเออ